พี่เมย์ตีบ้างพี่เมย์ตีบ้าง เออไปตีกับอันเนี้ยไปตีกับอันเนี้ย
ไหนไหน
อ่ะนู่นไปแล้วนู่นแล้วนู่นแล้วเก็บเก็บเก็บ
Tewnew Channel
สวัสดีครับออเนสวัสดีครับพี่เมย์วันนี้เรามีอะไรมาเล่น
เป็ด
นี่คือไหน
เป็ด
ไหนแม่ดูกันอันนี้คือ
ไม้แบดขา
ไม้แบดสำหรับเด็กค่ะเนี่ยมันจะเป็นทำมาจากพลาสติกเนาะมีลูกไหมไหน
เอ้ย
อันนี้เป็นลูกขนไก่ที่ทำจากพลาสติกเหมือนกันในของพี่เมย์ค่ะ
ไม่มี
อ่ามาดูสินี่ของพี่เมย์ก็จะเหมือนกันของอันนี้แล้วก็มีลูกเป็นกลมๆไหนลูกคะ
นี่โชว์ โชว์โชว์
อ้าว ไหนลูก่
นี
อ่านี่ของพี่เมย์เป็นลูกอย่างนี้อ่ะตียังไงอันเนียวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
สีชมพู
ใช่ค่ะอ่ะอ่ะอันเนียวกับพี่เมย์ตีต้องตีพี่เมย์รับนะตี เมย์รับ
ด้วยนะ
ใช้ได้ใช้ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันเนียวตีตีมา
ตีใกล้ๆนะ
อ่าพี่เมย์คอยรับ เอาเมย์รับโอ้ใกล้ๆกันนิดนึงอาห่างกันนิดนึง
เป็ด
อ่า
สีลูกสว่าง
ไม่ใช่ ไกลๆกันเดี๋ยวมันโดนตากัน โอเคเอาอันเนียวตีกันพี่เมย์คอยรับพี่เมย์มองมองมองลูก อ้าวพี่เมย์ไม่ตี
แล้วเขากินนะ
ฮะ
จริงเลยมันเข้าไปตรงไหนตรงนั้น
เหรออ่าเอาตีอีกตีอีกตีสิโอ้โห ตีใหม่ตีใหม่ หนึ่งสอง อ่าตีกับแม่อ่าตีมา โอ้นิ้วรับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เหม็นหน้า
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามตีมา ตีมาครับ อันนี้ตีมาเลย มองไม่เห็นลูก อ่า รับนะครับ โอ้ย อ้าวไปข้างหลังละ อันนี้ตีนั่งซะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองว้าวตีโดน หนึ่งสองเอาเมรับเมรับเมรับเนี่ยเมคอยรับของอันนิวสิ เอามาตีตรงนี้มาตีตรงนี้ อันนิว หนึ่งสองตีโมเมรับ เอาไว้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 เก็บได้เก็บได้เอาเมเตรียมตัวเตรียมตัวมอง มองมองอ่าหนึ่งสองโอ้ยไกลกันเกิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาพี่เมตีบ้างพี่เมตีบ้าง เออไปตีกับอันเนี้ยไปตีกับอันเนี้ย
ไหนไหน
อ่ะนู่นไปแล้วนู่นแล้วนู่นแล้วเก็บเก็บเก็บ ตีตอบโต้กัน
จะผ่านลูกชิ้น
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองอันนี้ไหนหันมา ไหนตีกัน ไหน
มันสามารถ
อ่ะหนึ่งสองตี
ได้ด้วย
อ่ะหนึ่งสองเตรียมพร้อมเอา เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง เออโอเคได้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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง อุ้ย
เอาไว้
หนูก็ต้องปล่อยนะหนูต้องปล่อยมือ
โยโยโย ลงไปตรงนี้ ผ่า
อ่าเอาใหม่นี่อะไรเอาใหม่
แล้วสูงสูงนะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหนึ่งสอง เอาพี่เมย์รับ พี่เมย์ไม่รับ เอาสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ
ฝากกดติดตาม ให้หาอะไรกันนะตังด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายค่ะ อ้าวพี่เมย์บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย